กว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องปวดร้าวต้องเสียทั้งน้ำตา ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ ให้คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ มีกำลังใจมีพลังในการลดน้ำหนัก เดี๋ยวนี้การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ทุกคนทำได้ จงมั่นใจว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย ชอบกิน enjoy กับการกิน happy มาก ขอให้ได้เข้าร้านสะดวกซื้อ เดินตลาดก็ต้องแวะร้านขนมหวาน จนแม่ค้านี่ซี้กันเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็โยโย่จากยาลดน้ำหนักที่สำคัญเลยค่ะ อายุเยอะทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายอ่ะ มันไม่เหมือนสมัยวัยรุ่น ถึงกินนิดกินหน่อยก็อ้วน เหมือนแค่เดินผ่านยังไม่ได้กินเลยได้กลิ่นอย่างเงี้ย เออ ก็มีความรู้สึกว่าตัวบวมขึ้นแล้ว งี้แหละมันถึงทำให้คนที่จะลดน้ำหนักอ่ะ บั่นทอนจิตใจคิดว่าอายุเยอะไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนทำได้จากที่ประสบการณ์ที่ตัวเองอ่ะลองผิดลองถูกมาหลายวิธีแล้ว วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้อยากจะแนะนำว่าดีที่สุดสำหรับทุกคน เพราะว่าร่างกายหรือฮอร์โมนทุกคนอ่ะไม่เหมือนกัน จะต้องเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน วิธีที่พูดถึงนะคะ เป็นวิธี ไอ เอฟ คือการกินอาหารเป็นช่วงเวลา ก็จะมีหลักๆเลย ก็จะมี สิบหกแปด สิบแปดหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามหนึ่ง คือการกินอาหารเป็นช่วงเวลาส่วนตัวแล้วอะจะทำอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็คือการอด ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็กิน สี่ ชั่วโมงค่ะ ไอ เอฟ อะค่ะ ไม่ได้บังคับว่ามื้อแรกอะคุณจะต้องสตาร์ทที่กี่โมง แล้วแต่ชีวิตประจำวันเลยอะว่าใครสะดวกมื้อแรกกี่โมง แล้วก็ค่อยไปนับชั่วโมงเอาว่าเรากินมื้อแรก แปดโมงเงี้ย ถึงกี่ชั่วโมง เราก็ต้องไปดูคำนวณดูของ ไอ เอฟ ว่าเราทำ ไอ เอฟ สูตรไหน เกิดคุณทำ ห้า สิ่งนี้ควบคู่ไปกับการทำ ไอ เอฟ นะคะ ยังไงคุณก็ผอม อยากจะแนะนำเลยนะคะ หนึ่ง คุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยๆอ่ะ วันละ แปด ชั่วโมงขึ้นไป ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ สอง คือการกินอาหาร คุณจะต้องกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ถ้าเกิดหลีกเลี่ยง ข้าว ข้าวขาวได้อะค่ะ ก็เลี่ยงให้มาเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่จะดีกว่า เพราะว่าข้าวสองชนิดเขาจะมีกากใยอาหารเยอะ และทำให้เราอิ่มนาน อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการกิน enjoy กับการกิน กินให้มีความสุขในมื้ออาหารของเราอะ เรากินไปเลย โดยส่วนตัวแล้วอะ เข้าใจมาโดยตลอดเลยนะคะ ว่าการอดอาหารน่ะ มันจะทำให้เราน้ำหนักลง ไม่เลยค่ะ การอดอาหารน่ะ ทำให้เราโหย แล้วเราหิวอะ เราจะกินมากกว่าเดิม วิธี IF อะค่ะ เขาคือให้กำหนดเวลาในการกิน กินในแต่ละมื้ออาหาร สารอาหารต้องถึง ถ้าเกิดสารอาหารถึงนะคะ ในแต่ละมื้อที่เรากินเข้าไปอะ เราจะจะทำให้เราไม่หิวนะคะ ให้ลดละเลิกเลยนะคะ พวกน้ำอัดลม ชานม ไข่มุก อาหารขยะ พวกของทอด ของมัน ของหวาน พวกเนี้ยกินเยอะๆไม่ได้จะมีผลประโยชน์ผลดีต่อร่างกายเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอะเมื่อก่อนน่ะ เป็นคนที่ชอบเข้าร้านสะดวกซื้อมาก อันดับแรกก็ต้องไปหยิบน้ำอัดลมก่อน อากาศร้อนหยิบก่อน ขนมของขบเคี้ยว ชาเย็นกาแฟเย็นนี่ขาดไม่ได้เลย ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนจากหมวดพวกนี้มาเป็นหยิบถั่ว หยิบวอลนัทไปค่ะ เม็ดอัลมอนด์ไป นี่แหละ กินแล้วมีประโยชน์พวกเนี้ย ที่สามต่อเลยนะคะ คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆก็สักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าเรามีเวลาร่างกายเราไหวอะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วอะก็เล่นฮูลาฮูปนี่แหละค่ะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาไปฟิตเนสก็จะอาศัยเล่นอยู่ที่บ้านมากกว่า เล่นฮูลาฮูปอะค่ะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าลองไปดูที่ต้นๆคลิปว่าพุงจะใหญ่มาก แล้ววันนั้นนะไปซื้อฮูลาฮูปมาเพื่อจะลดน้ำหนัก เล่นได้สองวันแรกค่ะ มีน้ำตา เพราะว่าตรงรอบเอวอะค่ะ จะช้ำมาก ไม่ใช่รอบเอวสิพุงอะจะช้ำมาก ตอนแรกคิดว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ เพราะว่าไม่ไหวไง เจ็บอะ เจ็บจน จนจะร้องไห้เลยอะค่ะ แต่ก็สู้ใจสู้มา เล่นต่อมา อ้าว เล่นไปเล่นมาพุงหาย สุดยอดเลยนะคะ วิธีเนี้ย เกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาไปฟิตเนส หาว่าจะออกกำลังกายด้วยวิธีไหน แนะนำฮูลาฮูปอะค่ะ ใช้พื้นที่น้อยด้วย แล้วก็สามารถออกได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ผอมจริงด้วย พุงหายด้วยนะคะ ข้อที่สี่เลยค่ะ วิธีนี้ก็สำคัญเลยนะคะ ข้ามไม่ได้เลย การดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อยๆอ่ะ สองจุดห้า ถึง สาม ลิตร นะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำเยอะอ่ะ ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราเองด้วย ทำให้เราผิวสวยและก็หน้าเด็กด้วย บางคนน่ะ บอกว่า โอ้โห จะกินขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ฉี่ทั้งวันเลยเหรอ ฉี่ก็ต้องยอมนะคะ วงเล็บหน้าเด็กเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ คือไม่เครียดนะคะ ตัวนี้ก็สำคัญ เพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเราอะ ถ้าเกิดมันเครียดอะ มันจะทำให้น้ำหนักเราไม่ลง เราต้องคิดบวก ทำบวก คิดแต่สิ่งดีๆ ส่งพลังบวกให้กันนะคะ วิธีเนี้ยดีที่สุดค่ะ แล้วก็อยากจะมีความในใจอะค่ะ ส่วน ส่วนตัวลึกๆอะ เพราะว่าเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วก็โดน โดนสายตาคนน่ะ ดูถูกทั้งคำพูดแล้วก็ การกระทำ แล้วก็สายตาเหยียดคนที่อ้วนน่ะค่ะ เหมือน เหมือนเขาไปทำอะไรผิดไปฆ่าคนตายอะค่ะ ดูถูกมากเลยอะ ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมีใครสัมผัสได้ไหม เพื่อนๆที่อวบหรือว่าอ้วนอย่างเงี้ย เออ ตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนน่ะเห็นใจนะคะ เขาไม่ได้อยากอ้วนนะ แล้วก็ไม่ต้องไปดูถูก ไม่ต้องไปดูถูกด้วยสายตาด้วยคำพูดก็ได้อะค่ะ ให้คิดบวก ให้ ไม่ต้องเห็นว่าคนที่อ้วนน่ะ เป็น เป็นสิ่งประหลาดอะค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะทำให้เขาอะมีปมในใจ แล้วบางคนน่ะเครียด เก็บไปคิดเครียด เอ่อ ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นเครียด เพราะเป็นคนที่คิดมาก แล้วโดนคำดูถูกของคนน่ะ เออ แล้วตัวเนี้ยทำให้อยากลดน้ำหนักเลยอะค่ะ ก็เลยมีแรงผลักดันแรงกดดันให้ลดน้ำหนักอะ หกเดือนนะคะ ลงไปอยู่ที่ สิบหก กิโล โดยที่ไม่กินยาลดน้ำหนัก นะคะ ว่าเก็บคำดูถูกของคนเหล่านี้ค่ะ มาเป็นแรงผลักดันให้เราอะ ต้องมาลดน้ำหนัก ต้องมาคิดบวกให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ ต้องออกกำลังกาย ต้องคุมอาหาร ต้องมีวินัยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ วิธีการลดน้ำหนักที่แนะนำไปอ่ะ มันไม่ใช่ เรื่องยากเลยค่ะ มั่นใจว่าทุกคนทำได้นะ ลองดู มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ว่าใครที่ต้องการคำปรึกษาส่วนตัว ลึกเข้าไปกว่านี้ค่ะ เพราะว่าวิธีการลดน้ำหนักมันก็รายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกัน ให้ คอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ เพราะว่าอยากส่งพลังบวก ให้ทุกๆคนนะคะ จะได้มีกำลังใจพลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ๆนะคะ แค่ทุกวันนี้สังคมอ่ะก็โหดร้ายมากพอแล้ว อยากให้ทุกคนนะคิดบวกกันเยอะๆ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเยอะๆ ไม่ใช่มาคิดลบ มาทำให้สุขภาพจิตของคนอื่นเขาแย่ไปด้วยอะค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ IF กินอาหารให้เป็นเวลา พักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยก็แปดชั่วโมง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็กินน้ำเยอะๆ แล้วก็ไม่เครียดแค่นี้เอง ทุกคนทำได้อยู่แล้วง่ายๆเลยค่ะ วิธีนี้ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนอดอาหารนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ส่งกำลังสู้ๆคนนะคะ
ใจให้ทุก
ทุกคนต้องมีวินัยแล้วก็รักสุขภาพดูแลตัวเองให้เยอะๆนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่ที่สำคัญเลยนะ ดื่มน้ำเยอะๆ สองถึงสาม ลิตร สู้ๆนะคะ